นี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงเตือนว่าระวังเวลาใช้เลื่อยวงเดือนนะครับ ตัดไม่รู้ตัวเลยนะครับ สวัสดีครับ คุณกำลังชม Meplus Channel ช่องสำหรับคนรักงาน DIY ผมปลื้มทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการครับ เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าตอนที่ผมตัดไม้ทำสตูดิโอเนี่ยนะครับ ผมใช้ PVC ตัวนี้ในการรองไม้ตอนที่ไปซื้อด้วยแล้วก็ตอนที่ตัดไม้ด้วยนะครับ ผมวางไม้อย่างนี้นะครับ ยาวๆอย่างนี้ แล้วผมก็ใช้เลื่อยวงเดือนเนี่ยตัดไม้นะครับ แต่บังเอิญวันนั้นเนี่ยผมยื่นไม้ออกมานอก PVC ไม่พอนะครับ ผมก็เลยตัดแชมตัด PVC ทิ้งไปนะครับ ซึ่งมันทำให้ชิ้นนี้ใช้ไม่ได้ เพราะว่ามันต่อท่อไม่ได้ มันก็จะวางยาวๆไม่ได้นะครับ ผมก็เลยจะต้องทำมันใหม่นะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าไอโครง PVC เนี่ยจะสามารถแยกส่วนได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีชิ้นอย่างเงี้ยนะครับ เป็นชิ้นที่แยกส่วนกันไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมไม่อยากให้มันแยกหลายชิ้นนะครับ ผมก็เลยติดบางส่วนเนี่ยเป็นชิ้นเดียวกัน ประเด็นคือถ้าเราตัดตรงนี้ทิ้งไปแล้วเนี่ย เราก็ต้องทำใหม่นะครับ แต่ทำใหม่ทั้งอันก็คงจะเสียท่อเยอะนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะทำแค่ส่วนตรงนี้ใหม่นะครับ แล้วก็ตัดตรงนี้แล้วก็เอาส่วนใหม่มาต่อนะครับ แล้วก็ถือเป็นโอกาสดีที่ผมจะได้แสดงวิธีการตัดต่อท่อ PVC ด้วยเผื่อเพื่อนๆจะเอาไปใช้ซ่อมท่อน้ำหรือว่าต่อท่อน้ำภายในบ้านนะครับ งั้นไปชมกันเลยครับ ขั้นแรกเลยก็คือเราต้องการจะทำชิ้นนี้ทั้งชิ้นใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูกันก่อนต้องใช้ท่ออะไรบ้าง ก็คือมี3ทาง 1 2 3 4 ชิ้นนะครับ แล้วก็4ทาง 1 ชิ้น ซึ่ง ท่อ PVC แบบ 4 ทางเนี่ยนะครับ มันไม่ได้มีขายทุกร้าน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาต่อท่อน้ำเขาไม่ต่อ 4 ทางกันนะครับ แต่ว่าบางร้านที่เป็นร้าน PVC ใหญ่ๆจริงๆเนี่ยเขาจะมีขายนะครับ ส่วนนี้เนี่ยเราสามารถตัดมาต่อได้ แต่ว่าผมว่าทำใหม่เลยน่าจะดีกว่า ขั้นแรกเราก็จะมาเตรียมชิ้นส่วนที่จะทำกรอบสี่เหลี่ยมนี้ก่อนนะครับ ก็คือ 4 ทาง 1 ชิ้น แล้วก็ 3 ทาง 4 ชิ้น แล้วก็มีท่อนะครับ ท่อขนาด 6 หุนนะครับ ซึ่งเท่ากับท่อเดิมที่ผมใช้ วางไว้นี่ก่อน ขั้นแรกนะครับ เราต้องการต่อท่อให้ได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งในการที่จะต่อท่อข้อต่อ 3 อันเนี่ยต่อกันได้เนี่ย เราต้องมีท่อขนาดที่พอดีกับข้อต่อนะครับ นี่เป็นข้อต่อสำหรับท่อ 6 หุน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ท่อ 6 หุนในการประกอบนะครับ ซึ่งเราก็ต้องวัดว่าเราต้องการความยาวของท่อเท่าไหร่นะครับ เราถึงจะสามารถประกอบข้อต่อแล้วมันชนกันได้พอดี ซึ่งในข้อต่อขนาด 6 หุนเนี่ย ส่วนใหญ่ที่ผมเคยวัดเนี่ย ก็คือ ใช้ท่อขนาด6เซนติเมตรนะครับมันจะมิดพอดีทั้งสองด้านแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องการตัดท่อ6หุ่นให้ได้ยาว6เซนติเมตรนะครับจริงๆในการตัดท่อ PVC เนี่ยนะครับใช้เลื่อยอะไรก็ได้ในการตัดเพราะว่าเนื้อ PVC เนี่ยมันค่อนข้างจะอ่อนนะครับเลื่อยอะไรมันก็ตัดลงผมเห็นหลายๆคนนะครับใช้เลื่อยเหล็กนะครับก็ตัดได้นะครับหรือว่าจะใช้เลื่อยญี่ปุ่นก็ได้นะครับก็จะเป็นเลื่อยเล็กๆแบบนี้ก็จะมีสำหรับตัดท่อเลยนะครับหรือถ้าคุณเหมือนผมนะครับที่ทำงานกับ PVC หรือทำงาน DIY ด้วย PVC บ่อยๆเนี่ยบางทีเราขี้เกียจมานั่งกวาดขี้เลื่อยนะครับ มันก็จะมีอุปกรณ์ที่เราเรียกว่าคีมตัดท่อนะครับซึ่งหน้าตาแบบนี้ลักษณะของคีมตัดท่อนะครับก็จะมีคล้ายๆปากนกแก้วแบบนี้นะครับแล้วก็ภายในจะเป็นใบมีดแบบนี้เวลาใช้เนี่ยก็ง้างแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆบีบนะครับไปทีละ step ตึ๊บกึ๊บกึ๊บอย่างนี้นะครับแล้วท่อจะขาดข้อดีของมันก็คือ 1 มันตัดง่ายมากนะครับ2เราจะได้รอยตัดที่เรียบกว่ามากนะครับและ3เราไม่ต้องมานั่งกวาดขี้เลื่อยนะครับเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูว่าเวลาเราตัดด้วยอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงนะครับเริ่มต้นอันดับแรกด้วยการลองตัดด้วยเลื่อยเหล็กนะครับเหมือนที่คนส่วนใหญ่เขาทำกัน อันที่2ก็คือเลื่อยญี่ปุ่นนะครับ อันที่3ก็คือใช้คีมตัดท่อนะครับ ก็จะได้แบบนี้ อันนี้จะเป็นอันที่ผมตัดด้วยเลื่อยตัดเหล็กนะครับ ก็จะสังเกตว่า ขอบมันจะลุยๆแบบนี้นะครับอันนี้คือ เลื่อยญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเรียบกว่า อันนี้คือ คีมตัดท่อนะครับสังเกตว่าจะได้รอยตัดที่เรียบกว่ากันมากนะครับแล้วก็ตัดง่ายไม่มีขี้เลื่อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณตัดท่อ PVC เป็นประจำนะครับการมีคีมแบบนี้ติดบ้านไว้ก็ดีเหมือนกัน ต่อไปนะครับเราก็จะมาตัดท่อ PVC นี้ให้ได้ความยาว6เซนติเมตรนะครับโดยใช้ฉากแบบนี้นะครับที่เซตความยาวไว้ที่6เซนติเมตร นะครับ แล้วก็ขีดแบบนี้นะครับแล้วเราก็เอาคีมตัดท่อนะครับวางบนเส้นอย่างนี้เลย วิธีการตัดท่อให้ง่ายนะครับก็คือ บีบนิดหน่อยนะครับแล้วก็หมุนให้มันเกิดรอยบากก่อนนะครับแล้วค่อยลงแรงตัดนะครับจะตัดง่ายขึ้น ถ้าเราตัดไปเลยโดยที่เราไม่บากก่อนนะครับบางทีเนี่ยถ้าท่อมันไม่หนามากเนี่ยมันก็จะยุบตัวแบบนี้นะครับ สังเกตว่ามันแบบนี้นะครับเราจะได้แผลที่ไม่สวยบางทีก็อาจจะแตกได้ต่อไปแล้วก็จะมาลองทดสอบกันดูว่าท่อที่เราตัดได้6เซนติเมตรเนี่ยจะสามารถใส่ได้พอดีหรือเปล่านะครับ ลองดู นะครับ โอเค ฮะน่าจะพอดีนะครับแบบนี้เมื่อเราทดสอบว่าชิ้นนี้พอดีแล้วนะครับเราก็จะมาติดกาวท่อกันเลย อันนี้คือกาวสำหรับติดท่อ PVC นะครับกาวท่อน้ำไทยก็ที่เขาใช้ดมๆกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราติดเยอะๆเนี่ยนะครับเมาได้นะครับเป็นไปได้เนี่ยพยายามติดกาวติดท่อเนี่ยนะครับในที่ที่มีอากาศถ่ายเทนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับใส่หน้ากากกันฝุ่นที่มีไส้กรองสำหรับกรองสารเคมีนะครับ วิธีการใช้กาวติดท่อนะครับก็ไม่ยากเราสามารถใช้ไม้ไอติมนะครับจุ่มแล้วก็เอามาทาได้แต่ว่าปกติเวลาที่ผมใช้ผมจะทำอย่างนี้ก็คือปิดฝานะครับ แล้วก็เขย่าทีนึงอย่างนี้มันจะมีกาวติดอยู่บนฝาแบบนี้นะครับแล้วก็เอากาวนี้มาทากับท่อนะครับโดยที่ ทาอยู่เหนือกระปุกกาวนะครับเวลาหยดจะได้หยดตรงไปที่เดิมนะครับเสร็จแล้ว นะครับเราก็ใส่ลงไปเลยแบบนี้ นะครับ แล้วเรากาวติดท่อเนี่ยจะเป็นกาวที่แห้งเร็วมากนะครับรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็แห้งแล้วระหว่างที่เรารอกาวแห้งเราสามารถตัดอีกชิ้นหนึ่งได้เลยนะครับรวดเร็ว โอเคเริ่มมึนแล้วนะครับ โอเค ต่อไปนะครับเราต้องติดสีทางเข้าไปนะครับแต่ว่า เราต้องการให้สีทางนี้ขนานกับพื้นนะครับจริงๆเราสามารถเล็งด้วยสายตาได้เลยนะครับว่าให้มันตรงแต่ว่าเนื่องจากว่าช่วงมันสั้นเราอาจจะไม่เห็นความเอียงมากนะครับให้เราเอาเศษท่อนะครับ มาต่อแบบนี้ นะครับ เศษอะไรก็ได้นะครับเหลือๆเพื่อที่ว่าเราประกอบเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเอียงหรือเปล่าอย่างชัดเจนนะครับ ในระหว่างที่เราติดกาวท่อ PVC นะครับถ้ากาวมันยังไม่แห้งเนี่ยเรายังสามารถบิดได้อยู่นิดหน่อยแต่พอกาวแห้งปุ๊บแล้วมันจะแข็งโป๊กเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำงานอย่างรวดเร็วนะครับ เราลองดูแล้วกันนะว่ามันจะ ออกมาเป็นยังไงบ้าง โอเค ปื๊ด ดันให้สนิทเลยนะครับผมกดชิ้นนี้ให้เสมอกับโต๊ะนะครับแล้วก็เล็งเอา โอเคน่าจะพอได้แล้ว พยายามเล็งให้ตรงนะครับ โอเค น่าจะตรงแล้วทีนี้การต่ออีกชิ้นหนึ่งก็ไม่ยากแล้วนะครับเราก็ทำให้2ชิ้นนี้มันเสมอกับพื้นแล้วเราก็ดันเข้าไปแบบนี้นะครับเราทากาวอันนี้ก่อนเริ่มเมากาวนะครับที่ผมไม่ได้ใส่หน้ากากตอนนี้เพราะว่าผมจำเป็นต้องพูดไปด้วยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับแค่นี้แหละครับเสร็จแล้วแล้วก็รอนะครับให้มันแห้งอีกแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวมันก็จะแห้งมากแล้ว นะครับ ต่อขั้นต่อไปนะครับเราจะมาตัดท่อที่ใช้เชื่อมท่อด้านล่างแบบนี้นะครับซึ่งวิธีการก็คือเราจะวัดว่าตรงนี้มีขนาดเท่าไหร่นะครับ ก็คือประมาณ10เซนนะครับ แล้วเราจะบวกกับความยาวของท่อที่อยู่ในข้อต่อเลยนะครับซึ่งก็ประมาณด้านละ3เซนนะครับ เราก็จะได้10บวก3บวก3เป็น16นะครับ แล้วก็ ตัดท่อนะครับให้ได้ความยาว16แล้วเราก็ขีด ขั้นต่อไปก็คือเราลองประกอบดูก่อนก็ได้ครับ แบบนี้คือยาวไปนะครับ เพราะว่าสังเกตว่าไม่พอดีเห็นไหมครับ แบบนี้คือยาวไปก็เราก็ตัดออกอีกหน่อย ตัดออกอีกสักประมาณ เท่าไหร่ดี2เซนเลยก็ได้ครับ คือการต่อท่อ PVC เนี่ยถ้าเราใช้กาวนะครับ เราไม่ต้องดันไปจนสุดเนี่ย มันก็ติดอยู่ได้ถ้ามันมีกาวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราตัดสั้นไปเล็กน้อยนะครับ มันก็ยังพอถูไถนะครับ แต่ถ้าเราตัดยาวไปเนี่ยมันจะไม่เท่าเลยนะครับ โอเค นะครับ โอเคแล้วนะครับ ได้ขนาดความยาวประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็คือการติดกาวนะครับ ที่ผมวางชิ้นนี้ไว้ตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวเวลาผมติดกาวนะครับ ผมประกอบเข้าไปปุ๊บผมจะมาเทียบว่ามันเท่ากับตรงนี้หรือเปล่า เพราะมันต้องเท่ากันนะครับ เวลาที่เราติดกาวเนี่ยท่อมันจะสามารถเข้าไปลึกกว่าที่เราลองแบบไม่ติดกาวนะครับ แบบนี้นะครับ เราจะได้ท่อที่เท่ากันแล้วนะครับ ที่เหลือก็คือรอให้กาวชิ้นนี้แห้งนะครับทำให้มั่นใจนะครับว่า ท่อ2อันนี้นะครับ มันเป็นมุมเดียวกันนะครับ อย่าให้มันบิดไปบิดมานะครับ ระหว่างที่รอให้กาวแห้งนะครับ ผมก็ได้ตัดชิ้นที่เสียหายของอันเก่านะครับ ออกมา ซึ่งจริงๆแล้วควรจะทำอย่างนี้ตั้งแต่แรกนะครับ เพราะว่าทำให้เราวัดอะไรง่ายขึ้นมากนะครับ อย่างนี้นะครับงาน DIY บางทีก็ต้องค่อยๆนึกออกทีละเรื่องนะครับ ต่อไปเราก็จะมาวัดขนาดท่ออันนี้นะครับ ว่าเราต้องใช้ขนาดท่อยาวเท่าไหร่นะครับ การมีโต๊ะแบบนี้จะช่วยเราทำงานง่ายขึ้นมากกับท่อ PVC นะครับ เพราะว่าแคลมป์ปกติเนี่ยมันจะหนีบท่อกับโต๊ะได้ยากนะครับ เพราะว่ามันจะ ลื่นอย่างนี้นะครับ อ้าวพังหมดนะครับ แบบนี้เป็นตัวอย่างนะครับ พอเราได้ชิ้น 18 เซน2ชิ้นแล้วนะครับ เราก็จะมาลองประกอบดู ประกอบแห้งๆนะครับ คือทุกอย่างเนี่ยเวลาที่ต้องติดกาวเนี่ย ผมแนะนำว่าเราควรจะลองประกอบแห้งๆดูก่อน คือไม่มีกาวครับ เพื่อที่ว่าถ้าเกิดว่าขนาดมันไม่ได้จริงๆเนี่ย เราจะได้ปรับแต่งได้นะครับ ครับ หลังจากที่เราลองเทียบดูนะครับ ก็ ขนาดนี้น่าจะได้แล้วนะครับ เราก็ติดกาวกันเลย อันนี้จะยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมี2ด้านต้องติดพร้อมกัน ครับเอาอยู่ไหนล่ะอยู่นี่ โอเค ครับระหว่างที่กาวยังไม่แห้งนะครับ รีบทาบเลยนะครับ เข้าไหม เราใช้ค้อนยางเคาะเบาๆได้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เท่าอันเดิมแล้วนะครับ เสร็จแล้วครับ1ชิ้นนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาทำท่อนนี้กันนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมจะทำแตกต่างกับอันอื่นก็คือผมจะยังไม่วัดตรงนี้นะครับ แต่ผมจะใช้นะครับข้อต่อ3ทางเนี่ยนะครับ ต่อเข้าไปก่อนเลยด้านหนึ่ง นะครับ เพื่อให้เราไม่ต้องกะระยะด้านหนึ่งนะครับ โอเค นะครับด้านนี้จะได้แน่นไปเลย1ด้านนะครับ แล้วเราก็วัดอันเก่าก่อนนะครับว่า อันนี้ยาว10เซนนะครับ ตรงนี้ก็ต้อง10เซนนะครับ เป็น13เซน3เซนตรงนี้ นะครับ อันนี้ให้เรา mark 10เซนไว้นะครับด้วย ทีนี้เราประกอบเนี่ยเราในเมื่อเรา mark จุด10เซนแล้วนะครับ เราใส่ท่อเข้าไปเนี่ย เราก็จะใส่ให้เส้นเนี้ยอยู่ตรงขอบพอดีนะครับ มันก็จะได้ยาวเท่ากันเป๊ะ แล้วก็ใส่เข้าไปให้ตรงเส้นนะครับ วัดดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์10 เซนนะครับ ต้องให้อันนี้ตั้งฉากอันนี้นะครับ อันนี้ไม่ซีเรียสมากว่าต้องตรงนะครับ เพราะว่าใช้กันไม้อัดตกเฉยๆ แค่มันยื่นออกมาก็โอเคแล้วนะครับแล้วก็นี้ก็ส่วน อันนี้ก็คือส่วนใหม่ที่เราทำขึ้นมาใหม่นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วที่เหลือเนี่ยเราจะนำไปประกอบกับอันเก่านะครับ เราว่าระยะระหว่างขาข้างนู้นกับขาข้างนี้นะครับ จะเป็นระยะที่ตรงกับร่องบนรถกระบะของผมพอดี เวลาที่เราวางไม้เนี่ยนะครับ มันก็จะมายื่นซ้ายยื่นขวา เพราะว่าลงล็อกพอดี เพราะฉะนั้นเนี่ยอันใหม่ที่เราจะทำซ่อมเนี่ยนะครับ ก็ต้องมีระยะเท่ากันเช่นกัน เนื่องจากว่าอันเก่าเราตัดทิ้งไปนะครับ จะสังเกตว่า มันก็จะสั้นกว่านะครับ แปลว่าเราต่ออย่างนี้เลยไม่ได้นะครับ เพราะมันจะสั้นไป วิธีการก็คือเดี๋ยวผมมาตัดตรงนี้ทิ้งนะครับ แล้วก็ใส่ข้อต่อตรงเข้าไป 1 อันนะครับ แล้วเราค่อยตัดชิ้นใหม่มาต่อตรงนี้นะครับ เพราะนั้นเราเริ่มจากตัดอันนี้ก่อนเลย เราจะมาหารก่อนว่าระยะนี้ยาวเท่าไหร่นะครับ อันนี้ยาว 33 นะครับ เพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่งก็คือเท่าไหร่อะ ครึ่งหนึ่งของ33 เท่ากับ 16.5 นะครับ เพราะฉะนั้นเราตรงกลางของท่อนี้นะครับ ยาวเท่ากับ 16.5 ใช่ไหมครับ ตรงกลางของท่อนี้คือตรงกลางของอันนี้ อันนี้กว้าง 8 เซนนะครับ เราอยากให้มันจมเข้ามา 3 เซนก็ ประมาณนี้ ก็คือ ขอบจะอยู่ตรงนี้ ตัดง่ายนะครับ มือซ้ายก็ตัดได้ ตัดเลย โอเค เก็บไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเรายก โอเค ใส่เข้าไปให้พอดี เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะต่อ ท่อ PVC ที่เหลือๆเนี่ยนะครับ ใส่เข้าไปเลยติดกาวก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยวัด เพราะว่าจะได้ไม่ต้องวัดฝั่งนี้หนึ่งฝั่งแล้วนะครับ ท่อนี้ยาว 33 เซนใช่ไหมครับ ผมก็จะวัดตรงนี้นะครับ แล้วขีดเส้นที่ 33 เซนไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ว่าเราตัดสั้นหรือตัดยาวเนี่ยยังไงเราอยากให้ปลายท่อเนี่ยอยู่ในระดับ 33 เซนพอดีนะครับ เพื่อว่าที่มันจะยาวเท่ากันนะครับ เช็คอีกทีนึง โอเค เวลาติดกาวแล้วปล่อยให้แห้งเนี่ยเราก็ต้องวางฐานนี้กับฐานนู้นในพื้นที่ระนาบเดียวกันนะครับ จะได้ไม่เอียงไปเอียงมานะครับ โอเค ติดแล้วก็นำมาทาบดูนะครับว่าได้หรือเปล่า โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็แทบจะเหมือนใหม่เลยนะครับ ก็จะมีแค่ตรงนี้นะครับที่เพิ่มเข้ามาแต่ว่าก็ไม่ส่งผลในการใช้งานของมันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับขอวางก่อนนะ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับท่อ PVC เนี่ยเป็นวัสดุที่สามารถนำมาใช้ทำงาน DIY ได้หลาย ๆ อย่างนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะซ่อมท่อน้ำในบ้านเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องวัดอะไรมากมายขนาดนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้เราทำโครงสร้างที่ต้องมีขนาดเท่ากับรถกระบะแล้วก็ไม้อัดพอดีนะครับ เราจึงต้องวัดละเอียดนิดนึงนะครับ ก็สาเหตุที่ผมจะต้องรีบซ่อมเจ้า PVC นี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องไปซื้อไม้ MDF นะครับมาเพื่อทำโปรเจกต์ชิ้นต่อไปนะครับ ซึ่งจะเป็นอะไรขออุบไว้ก่อนนะครับ ติดตามชมในตอนหน้านะครับ อย่าลืมติดตามเราใน Facebook นะครับ ที่ www.facebook.com/meplushobby ครับ และสำหรับคนที่อยากติดตามรายการผ่านทาง YouTube นะครับ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมคงต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการ DIY ที่นี่ Meplus Channel ครับ สวัสดีครับ